สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตผลคะแนนโหวตรอบตัดสินอันดับหนึ่งและอันดับสองศิลปินที่ชื่นชอบชายงานประจำปีทั่วไทยหลังผ่านไปแล้วหนึ่งวันเสร็จๆและกำลังเข้าสู่วันสุดท้ายใกล้ประกาศผลหลังจากนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับระหว่างน้องไรอัลกาจบัณฑิตกับน้องลีโออาทิตย์ณเวลานี้พี่ชายยังคงนำน้องชายอยู่นะครับไปดูผลคะแนนโหวตกันเลยนะครับเปิดโหวตมาแล้วประมาณสี่สิบสองชั่วโมงน้องลีโอมีคะแนนโหวตอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนโหวตส่วนน้องไรอันมีคะแนนโหวตอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยยี่สิบ คะแนนโหวตสำหรับระยะเวลาในการโหวตเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วถ้าท่านใดยังไม่ได้เข้าไปโหวตเข้าไปโหวตให้กับศิลปินที่ท่านรักด้วยนะครับเข้าไปโหวตกันเยอะๆนะครับสุดท้ายนี้ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรน้องไรอันกับน้องลีโอก็ยังคงเป็นพี่น้องกันเช่นเดิมอยู่ค่ายเดียวกันทำงานร่วมกันและรักกันไม่ว่าจะอย่างไรพี่ชายคนนี้จะอยู่ข้างๆน้องเสมอคิดบวกเข้าไว้นะครับลูกชายแห่งชาติกล่าวไว้เสมอสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากงานประจำปีทั่วไทยและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ